แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยเรานั้นดีมากถึงขั้นเกือบจะเรียกว่าดีที่สุดนะครับในในโลกเลยก็ว่าได้ถ้าถามผมตอนนี้นะฮะ ถามว่า เลือกได้อยากลงทุนที่ไหนเนี่ย ผมก็อยากลงทุนบ้านเราเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของต่างชาติเองก็ดูเหมือนเขาเห็นด้วย ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ เงินทุนต่างประเทศเข้ามาเยอะนะครับทั้งเข้ามาโดยตรงคือเข้ามาในแง่ของการก่อสร้างกำลังการผลิตโรงงานต่างๆ เข้ามาผ่านตลาดทุนเข้ามาผ่านตลาดตราสารหนี้คือเข้ามาทุกรูปแบบและด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่า เหตุผลบรรทัดสุดท้ายก็คือคาดว่าผลตอบแทนน่าจะดีกว่าถ้าจะเอาเงินที่เหลือตอนนี้เนี่ยไปลงที่อื่น เงินเหลือก็เหลือเยอะเพราะว่านโยบายทางการเงินของประเทศ มหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับก็ล้วนแล้วแต่สอดคล้องกันคือการเพิ่มฐาน ฐานเงินนะครับที่มีในระบบของเขาไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ยูโรหรือเยนก็ตาม ก็เลยทำให้เงินล้นนะครับแล้วก็ต้องไปแสวงหาผลตอบที่ที่มีผลตอบแทนสูงสุด ในช่วงปีที่ผ่านมาความหมายก็คือมาในตลาดอย่างตลาดบ้านเรานะครับซึ่งเป็นตลาดเปิด ทางในแง่ของการเคลื่อนไหวของทุน แล้วก็มีผลตอบแทนที่ที่ดีกว่าเขา ก็เป็นสาเหตุทำให้บาทแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็พวกเราก็พูดกันมานานว่าแนวโน้มบาทจะต้องแข็งค่าขึ้น แล้วก็น่าจะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะฮะ ระยะหลัง เริ่มเปลี่ยนนะครับเพราะว่า อย่างนโยบายของทางญี่ปุ่นของประธานาธิบดีของนายกคนใหม่คืออาเบะ เขาก็มีนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายทางการเงิน เขามีนโยบายเลยว่าจะเพิ่มฐานการเงินเงินเยนเนี่ยเป็นสองเท่าภายในสองปีซึ่งไม่เคยมีใคร เคยคิดจะทำระดับนี้มาก่อนผลลัพธ์จะเป็นยังไงยังไม่ทราบแต่ว่า มันก็มีผลในทางบวกทันที ที่เห็นได้จากตลาดทุนของทางญี่ปุ่นเขานะครับที่เพิ่มขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะเพิ่มขึ้นมาเมื่อคิดเป็นเงินเยน เงินเยนของเขาเองก็ ปรับลดลงนะครับค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วก็ทำให้ ผู้ประกอบการของเขามีความรู้สึกว่าแข่งขันได้ นะครับก็เกิดกลายเป็นว่าเงินที่ล้นออกมาจากตลาดญี่ปุ่นตอนแรกคาดว่าจะต้องทะลักเข้ามาสู่ประเทศอย่างประเทศไทยเรากลับมาน้อยกว่านะครับที่คิดเพราะว่าเขาประเมินว่า ความคุ้มค่าในการที่จะเอาเงินส่วนเกินเนี่ยไปลงทุนในประเทศเขาเองเริ่มที่จะมี คือ มันสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐศาสตร์มันมีพลวัต หมายความว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวแปรตัวหนึ่งเนี่ยคุณมีสมมติฐานว่าตัวอื่นจะอยู่เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตัวหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนว่าเงินเยนจะต้องอ่อนค่า ในสมการเดิมเนี่ยสมมติฐานเดิมทุกคนก็คิดว่าดังนั้นเงินเยนส่วนนั้นต้องออกมาแน่นอนเพราะผลตอบแทนที่ญี่ปุ่นไม่ดี ลืมคิดไปว่าเมื่อเงินเยนอ่อนค่าเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าความคาดคาดหวังในแง่ของผลตอบแทนในการลงทุนที่ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนไปด้วยก็เลยกลายเป็นตอนนี้เงินที่อยู่นอกญี่ปุ่นกลับเข้าไปที่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เงินบาท ความจริงในช่วงหลายๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับจากดูแนวโน้มกำลังจะไปถึงยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วกลับมาเกือบๆสามสิบนะครับเหมือนเดิม แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ แบงก์ชาติผ่านคณะกรรมการนโยบายทางการเงินล่าสุดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ตลกฝืดนิดนึงนะครับเพราะว่า หนึ่งในสาเหตุที่แบงก์ชาติปรับลดลงเพียงแค่สลึงเดียวทั้งๆที่รัฐบาลต้องการให้ปรับลดมากกว่านั้นเนี่ย ก็เพราะไปเห็นตัวเลขการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์ของรัฐบาลเองที่บอกว่ามันโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งเป็นตัวเลขที่ผิด ตัวเลขที่ถูกต้องเนี่ยออกมาหนึ่งวันหลังจากที่กนง.ได้พิจารณาปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า แต่รัฐบาลวันนั้นเขาก็เถียงไม่ออกเพราะแบงก์ชาติก็บอกก็ดูดิส่งออกยังดีอยู่เลยนะครับ มันถึงบอกว่ามันอันตรายเวลามีตัวเลขที่คลาดเคลื่อนเนี่ยการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมันมันอยู่บนพื้นฐานที่ผิดหมดมันก็ มันก็ไปยากนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้เปลี่ยน ความเป็นจริงนะครับว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโอกาสทางเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยดีกว่าคนอื่น ถามหลักๆว่าทำไมเนี่ยเราต้องดูตัวเมกะเทรนด์นะครับ อันดับแรกเรื่องของอาเซียน